ประเทศอิสราเอลได้ประกาศถึงข่าวที่สำคัญเกี่ยวกับการส่งคืนศพของผู้เสียชีวิตในช่วงการสังคมที่สูงส่งซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างมาก ตามข้อมูลที่ได้รับการประกาศผลการตรวจสอบของอิสราเอลจะแสดงให้เห็นว่าศพของสามรายที่ถูกกลุ่มฮามาสส่งคืนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามันไม่ใช่ร่างของตัวประกัน สิบเอ็ด รายที่ยังอยู่ในฉนวนกาซา เมื่อวันสัปดาห์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิสราเอลได้ประกาศถึงข่าวที่สำคัญว่าร่างของผู้เสียชีวิต สาม รายที่ถูกกลุ่มฮามาสส่งคืนผ่านเจ้าหน้าที่กาชาดในกาซาซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้มีความสงสัยเกี่ยวกับความฝั่งฝันในการตรวจสอบของอิสราเอล เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมกลุ่มฮามาสได้ส่งคืนศพของตัวประกันที่ถูกต้องให้อิสราเอลสองรายก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทของการแลกเปลี่ยนที่ถูกกลุ่มฮามาสจัดการ ฝ่ายติดอาวุธของกลุ่มฮามาสระบุว่าพวกเขาได้เสนอที่จะมอบตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากร่างผู้เสียชีวิตที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ให้อิสราเอลนำไปตรวจสอบแต่อิสราเอลได้ปฏิเสธและยืนยันจะขอรับร่างทั้งหมดเพื่อทำการตรวจสอบซึ่งทำให้ฮามาสตัดสินใจมอบร่างดังกล่าวเพื่อหยุดข้อกล่าวอ้างของอิสราเอล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซาได้ประสบปัญหาในการระบุตัวตนของร่างผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้อิสราเอลถูกขัดแย้งหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมกลุ่มฮามาสได้คืนศพของตัวประกันที่ถูกส่งคืนให้อิสราเอล สิบเจ็ด รายและยังเหลืออยู่ในฉนวนกาซาอีก สิบเอ็ด รายซึ่งฮามาสคืนศพของตัวประกัน หนึ่งถึงสอง รายในทุกๆ สองถึงสาม วันอย่างไรก็ตามอิสราเอลก็เร่งรัดให้มีความคืบหน้าเร็วขึ้น ข้อตกลงหยุดยิงที่เปราะบางนี้เผชิญกับความท้าทายใหญ่ที่สุดในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาอิสราเอลได้ประกาศถึงข่าวที่สำคัญว่าพวกเขาจะโจมตีทางอากาศทั่วฉนวนกาซาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อย ศพอิสราเอลอ้างว่าเพื่อตอบโต้ที่กลุ่มติดอาวุธโจมตีทหารของพวกเขาที่เมืองราฟาทางใต้ของกาซาจนมีทหารเสียชีวิตหนึ่งนาย